คือเมื่อวานนี้โลกทั้งใบต้องหยุดให้โหนกระแสแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ผู้คนไม่สนใจแล้วเรื่องสตง.การทุจริตนายกไม่มีประสิทธิภาพฝ่ายค้านค้านไปเคลียร์ไปทุกคนมุ่งสนใจแต่เรื่องการเอากันไม่เอากันและเอากันที่ไหนและเอากันเสียงดังอย่างไรเด
ห้องไม่ป้องกันแรงสั่นสะเทือน
ใช่ห้องไม่ป้องกันเดซิเบลของการเอากัน แล้วมีการเปิดคลิปกันในรายการซึ่งไม่สมควรจะต้องเปิดก็มาเปิดในรายการแล้วก็เป็นการพูดกันของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแค้นผู้หญิงคนหนึ่งมากคือล่ายาวทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเรื่องอาบน้ำเคยแก้ผ้าอาบน้ำแล้วไม่แก้ผ้าอาบน้ำคือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่มันจะควรต้องคุยกันในครอบครัวนะ
อืม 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 อืม
มันกลายเป็นเรื่องที่คุยกันแค่ให้คนทั้งประเทศได้ยินและคนไทยทั้งโลกได้ยินไปพร้อมๆกัน ปรากฏว่าแม่ผัวเก่ามาเว้ย
อ่า
เพชรเนี่ยคือผัวเก่า ที่มายเนี่ยตีจากจะไปเอาโตโน่ถูกไหม
ครับ
แล้ววันนี้ผู้จัดการโตโน่บอกโตโน่ไม่เอาแล้วไม่ยุ่งกับเพชรกับมายแล้วเพราะว่างานมันโหดไงคนไม่จ้างงานคนยกเลิกเลยไงคนกลัวไปตะโกนให้นิชา
อืม อืม
อะไรเงี้ย ส่งเสียงดังๆไปกำลังใจให้นิชาได้ไหมอย่างนี้คนก็กลัวก็คนก็ไม่ชอบโตโน่คนก็ไม่ให้กำลังใจนิชาโตโน่ก็งานหดเลย
อืม อืม
ผู้จัดการก็เลยออกมาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเพชรกับมายปรากฏว่าวันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าก่อนหน้าไอ้เพชรเนี่ยคือลูกฉันจ้ะ
อ๋อ
ก่อนหน้าเจ้าเพชรนี่คือลูกฉันจ้ะ ลูกฉันเนี่ยคือผัวยายมายมีลูกด้วยกันแล้วฉันเลี้ยงลูกมันอยู่ ก่อนที่มันจะไปไอ้เพชรเนี่ยมันทิ้งลูกฉันไปจ้าเขาบอกไอ้เพชรแกคือคนที่ขโมยยายมายไป
อ่า
วันนี้เวรกรรมตามทันแกแล้วเพชร
โอ้นี่ยิ่งกว่าไทม์ไลน์สตงอีกนะ
ฉันก็เลยบอกว่าไอ้นี่มันแบบเป็นความสลับซับซ้อน
อ๋อ
<laughs> มันเป็นเรื่องที่แบบโลกทั้งใบอ่ะสนใจแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะนึกออกไหม
เออ
ในเพจ eSiam SS.2 เนี่ยนะเขาบอกว่าอดีตแม่ผัวเก่ามายืนยันว่ามายมีลูกกับลูกชายเขาปัจจุบันเด็กอยู่กับฝ่ายชายแม่ย่าเลี้ยง แล้วก็โหนกระแสต้องจ่อไมค์สามแล้วล่ะ ว่ามายไปเยี่ยมลูกบ้างไหมทำตัวเละเทะแบบนี้ไม่สงสารลูกหรอลูกกำลังโตเล่นโซเชียลได้แล้วนะ พวกเราเนี่ยไม่ต้องไปแอบไปขุดแม่ย่าผัวเก่าลูกเขานะเขาไม่เกี่ยวอะไรนะปล่อยเขาอยู่สงบแค่เอามาลงให้ดูคือแกมาเม้นอยู่ว่าสงสารมันทำไมไอ้เพชรมันก็เอาไม้แม่ของหลานฉันไปจากลูกชายฉันคนที่แต่งงานกับไม้เวรกรรมตามทันมันก็เลยรู้ว่าอ๋อ
อืม
ไม้แกมีผัวมาแล้วและมีลูกมาแล้วแล้วแกก็ทิ้งผัวลูกอยู่กับย่าแล้วแกก็มาอยู่กับไอ้เพชร7 ปีจากนั้นก็มาอยู่โตโน่อ่ะ
อืม
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยรายการเนี่ยเพชรมันเล่าแบบเล่าละเอียดมากเลยบอกว่าความสังเกตเนี่ยผิดกลิ่นตอนไหนปกติกลับเข้ามาก็แก้ผ้าเดินอาบน้ำมาเอ๊ะตอนหลังกลับมาเอ๊ะใส่กระโจมอกอาบน้ำกูนี่นึกในใจว่าชีวิตกูเนาะ
เออ
โชคดีเป็นของกูแบบว่ากูไม่ต้องทำรายการอย่างนี้ใครมานั่งพูดกับเราแบบนี้เราต้องรู้สึกเอ้ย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 มันล้ำไปแล้วล้ำไปนิดล้ำไปนิดเหมือนพี่ปริมอ่ะพี่ปริมพาดาฤดีอินฟลูคนดัง
เออ
บอกว่าประเด็นชู้สาวเนี่ย เราต้องขุดคุยกันจนถึงท่าที่เขานอนด้วยเลยเหรอ ขอบเขตการนำเสนอข่าวมันอยู่ที่ตรงไหน หรือเพราะคนเหล่านั้นมันไม่ใช่คนใกล้ตัวไม่ใช่คนที่รู้สึกรักใคร่เลยใส่เข้าไปเต็มเหนียว การที่คนสองคนทำผิดต่อคู่รักตัวเองโทษของพวกเขาคือการหมดความไว้วางใจจากคนที่เคยรักเคยฝากอนาคตร่วมกัน พวกเขาก็ได้รับโทษนั้นไปแล้ว แต่สื่อกลับไม่จบพยายามลากข่าวไปให้ถึงแรงสั่นสะเทือนสกปรกกว่าการมีชู้คือการทำข่าวของสื่อที่เกินเลยเลอะเทอะน่ารังเกียจกักขระ
อืม
ฉันชอบพี่ปริมมากว่ะ
คือแล้วไอ้เรื่องแบบนี้นะเอาตรงๆนะไอ้พวกองค์กรสื่ออะไรต่างๆนี่นะ ก็ไม่เห็นทำอะไรเลยนะ
จะไม่เห็นทำ
เออแล้วพอเวลาเขาจะออกกฎหมายอะไรมาก็แหกปากบอกว่าเราควบคุมกันเองได้ ไหนล่ะคือการควบคุมกันเอง
น้องมายสดอยู่ตอนนี้พี่
ฮะ
น้องใหม่สดได้ไปอ่ะแต่เราก็ชอบเหมือนกันนะไอเราก็เลอะเทอะเกินเลยกักขระเหมือนกันนะเราไปดูน้องใหม่สดกันหน่อยเว้ย
เออ
ในโหนกระแสพี่
ขอดูโหนกระแสหน่อยนะพี่หนุ่มนะเพราะฉันใช้ยาเธอนะเธอต้องให้ฉันนะ ไหนดูซิ
เนี่ยเปิดใจมายเปิดใจกัน
เสียงมาสิ
สักครู่นะครับ
เพราะว่าเพชรเองเนี่ยมันก็ ขาดตกบกพร่องในมุมที่ผู้หญิงเอานี้ผู้หญิงอย่างคุณเองเนี่ยที่ต้องการ ถูกไหมฮะแล้วมันก็ถึงจุดหนึ่งซึ่งอยู่กันมา7 ปี แล้วสายป่านมันก็ขาด คุณก็ไม่เอาแล้วเพียงแต่ว่าโอเคมันจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าเราก็แคร์ความรู้สึกของเพชรด้วยเพราะเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์รุนแรงชอบทำร้ายตัวเอง คุณจำเป็นต้องอยู่เพื่อให้เขา calm down ลงต่างๆนานาถูกไหมฮะอันนี้ในมุมที่คุณพูดทั้งหมดนะ
ค่ะ
ผมจับประเด็นได้ประมาณแบบนี้ ไปรู้จักกับโตโน่ได้ไง
เมื่อต้นปีที่แล้วค่ะช่วงมีนา ไปเจอกันในอีเวนต์หนึ่ง ใช่ก็หนูเป็นพิธีกรเขาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็เหมือนกับตอนที่ ดีลงานกันก่อนที่จะขึ้นเวทีอะไรเงี้ยค่ะ เจ้าของร้านที่เขาติดต่อเราทั้งคู่มาทำงานเนี่ยคือด้วยความที่เขาเนี่ย ไม่ได้ติดต่อผ่านเอเจนซี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นคนดีลเองทั้งหมดเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยพูดไม่เป็นให้หนูเนี่ยช่วยแบบคุยให้หน่อยว่า พี่โตโน่เนี่ยทำอะไรแบบอะไรนี้ได้บ้างในร้านอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าตอนที่เขาดีลอะไม่สามารถเข้าร้านได้จับสินค้าไม่ได้นู่นนั่นนี่มีหน้าที่มาแค่ร้องเพลงให้สัมภาษณ์ตามเวลานี่นี่นี่แค่นั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนให้หนูคุยให้ว่าสามารถแบบ ทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม อะไรเงี้ย ซึ่งพอเราคุยกันทั้งพี่โน่ทั้งพี่เมย์น่ารักกับเรามากๆในวันนั้นแบบเขาก็โอเคหยิบสินค้าได้ถือของได้ให้ลายเซ็นได้กลายเป็นว่าทุกอย่างวันนั้นงานมันออกมาดีมากๆค่ะ
นั่นคือเดือนมีนาคมปีที่แล้วถูกไหมฮะ
มีนาปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่จบ งานวันนั้นเป็นยังไง
คือหนู
ค่ะโอเค ก็คือนี่ก็เป็นรูปแบบนะกลับมาที่บ้านเรานี่ก็เป็นรูปแบบของรายการของพี่หนุ่มก็คือขุดคุยเรื่องชาวบ้านก็
อืม
วันดีคืนนี้ก็ขุดไปเจอทองคำวันดีคืนนี้ก็ขุดไปเจอดีบุกวันดีคืนนี้ก็ขุดไปเจอตะกั่วบางทีคือจุดเจอเพชร
อืม
นินจินดาอะไรต่างๆนานา แต่ละวันของพี่หนุ่มเขาก็พี่หนุ่มก็ทำตามรายการชื่อแหละโอ้โหกระแสไปเป็นลักษณะแบบพี่หนุ่มเข้าไปซึ่งอันนี้ไม่ว่ากันแต่ไอ้เมื่อวานเนี่ยเนื้อหาตอนที่ไอ้เพชรมันระบายอ่ะ
อืม
มันระบายเนี่ยแล้วมันเหมือนกับน้ำทะลักน้ำท่วมอ่ะซึ่งมันก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคนใจร้อน
ทะลักมันก็ไม่มี limit ขอบเขตอะไร
ถูกต้อง คือไอ้การไอ้วิธีที่แบบว่าจับได้เนี่ย คือมันผิดกลิ่น
อ่า
ทั้งผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันจะมีจมูกผัวเมียมันมีจมูกของกันและกันพอมันผิดกลิ่นปุ๊บพี่หนุ่มก็ถามว่าตรงไหนบอกว่าเอางี้เลยนะพี่
อ่า
กลับมาบ้านเนี่ยปกติเนี่ยอาบน้ำเนี่ยเดินแก้ผ้าเนี่ยแก้ผ้าอาบน้ำเนี่ยเดินไม่เดินไม่นะพอถึงนี้เอ๊ะทำไมกลับมานุ่งกระโจมอก อันผิดกลิ่น
อืม
ผิดกลิ่นแล้ว ทำไมกลับบ้านไม่ตรงเวลา ทำไมถามไม่ค่อยตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยมันไปได้จากว่ารถที่มันกล้องในรถ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอยู่ในมือถือเขาอะไรไม่อยู่ในนี้หมดเลยไงคือมายเนี่ยก็ไม่รู้อันนี้ก็ได้รู้หมดทุกอย่างเลยก็เลยเปิดคลิปก็เลยเอาทั้งหมดเลยเนี่ยอ้างว่าไปให้เพื่อนที่เป็นนักข่าว
อืม
คนเรามีเพื่อนเป็นนักข่าวก็จ๊ะเอ๋ขนาดนี้เลยวะให้เป็นนักข่าวแล้วก็คิดว่าเพื่อนเนี่ยคงจะดูแล้วรวบรวมข้อมูลเพื่อนเอาไปออกเลยคือคิดแค่นี้ก็รู้แล้วว่า
อืม
คือเพชรเนี่ยแค้น
อืม
การเอาไปให้เพื่อนที่เป็นนักข่าวเนี่ยแสดงว่าต้องการให้ระบายสิ่งที่ระบายเนี่ยมันระเบิดออกมา
อืมอืม
แล้วรู้เลยว่ามันจะต้องไปสุดสิ้นสุดอยู่บนโต๊ะโหนกระแส ทีนี้ไอ้เมื่อวานเนี้ยรายละเอียดของมันเนี่ยมันทำให้คนที่ดูคนทั่วไปที่เขาดูเนี่ยเขารู้สึกแบบ ก้ำกลืน อย่าลืมนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำรายการจนถึงจุดที่ผู้คนเนี่ยมันก้ำกลืนฝืนทนไอ้ความดีที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยเขาจะลืมเลย
อืม
เขาจะลืม
เราจะจำไอ้อันสุดท้ายนี่ได้อย่างเดียว
ถูก
นะ คือแล้วมันมีเรื่องที่ผมเห็น Facebook ของอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่านี่มันต้องระวังนะมัน PDPA ด้วยนะหมายถึงว่าการต่อให้ข้อมูลนี้อยู่ในมือคุณน่ะ แล้วเอาไปเผยแพร่โดยที่เจ้าตัวเขาไม่ยินยอมแบบนี้นะมันไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลไงที่เราเป็นกฎหมายใหม่ของเราอย่างเงี้ย
แต่พี่จะเห็นเลยว่าพี่ปิมพูดถูก
อืม
คือวิธีการในการดีลกับปัญหาหรือกรณีหรือเคสที่เกิดขึ้น
อ่า
ถ้าหากว่า สนิทสนมรักใคร่เนี่ย มันจะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
รักมากอย่างเงี้ยเปิดโอกาสให้เขาได้ไหมครับ
อืม
ให้เขาได้มีโอกาสได้กลับมายืนในวงการจะได้หากินหาเงินแล้วเอาไปใช้หนี้ แต่นั่นก็คือ ฉ้อโกงนะ
อ่า
เออ
อันนี้ก็เรียกว่ามีคะแนนจิตพิสัย
อ่า
ภาษาครูบอกมีคะแนนอะไรนะคะแนนจิตพิสัยใช่ไหม
อ่า อ่า
ได้มีแต้มต่ออ่ะ
อ่าอ่าหรือถ้าอย่างกรณีตอนโน้นเนี่ยค่ะถ้าเป็นพี่พี่จะพูดพี่อย่างนี้งี้แล้วก็ไม่ปรามเพชร
อ่านะ อืม
ไม่ปรามเพชร คือเรตติ้งสูงจริงขณะที่เรตติ้งมันสูงเนี่ย มันกลับไปค่อยๆเซาะกร่อนบ่อนทำลายความดีความงาม
อืม อืม
ที่เคยทำมาและเป็นประโยชน์กับสังคม อันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวนะในฐานะที่ใช้ไลโปและขายไลโปใน
อ่า
TikTok ด้วย <laughs> ขออนุญาตกล่าวนะจ๊ะ
เออ นี่คนลืมเรื่องโตโน่ว่ายแม่น้ำโขงไปเลยนะ แล้วก็มันมี
<laughs> แล้วเวลาแกพูดเนี่ยแกต้องพูดให้เร็วกว่านี้นะโตโน่
เออ <laughs> พูดไม่ทันเขา
จริงๆแกไม่ใช่คนพูดจาอืดอาด
แล้วมันมีอันนี้ด้วยนะที่เห็นโพสต์คุณปิ่มแล้วนึกขึ้นได้ สำนักข่าวบางแห่งเนี่ยนะไปขยายผลต่อพี่ปอง
อืม
ไปห้องอ่ะ
อืม
ไปห้องพักเนี่ยแล้วก็ไปเช็คดูโอ้โหกำแพงไอ้ข้างฝาเนี่ยมันไม่ป้องกันเสียงเลยนะอย่างงู้นเอออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
อืม จริงหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้